สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับปูอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเบสคาร์ออโต้นะคะ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้นะคะปูจะไปส่งเจ้ารถคอน Majesty คันนี้นะคะ เรามีรถสไลด์นะคะ ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ขอบอกเลยว่าช่วงเทศกาลก่อนปีใหม่หลังปีใหม่มานี้นะคะ เราขาย Majesty นะคะ เฉพาะช่วงปีใหม่นี้นะคะ เราขายออกไปมากกว่า 15 คันแล้วนะคะ คันนี้เป็นคันที่ 16 นะคะ ที่เรากำลังจะไปส่งที่เมืองกาญจนบุรีนะคะ คันนี้นะคะปูพาขึ้นรถสไลด์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการขนส่งของเราเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เราก็เอาตัวรถ Majesty นะคะ ตัวนี้นะคะปูขอบอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ที่อัปเกรดนะคะ เป็นตัวแกรนขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราเอาขึ้นรถสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะปูขอบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ขายจบสดนะคะ ในเวลาแค่ 10 นาทีเตรียมขนส่งรถไปส่งให้ลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากมาออกรถกับเรานะคะ ที่ Best Car Auto นะคะ ของเรามีทั้งหมด 2 สาขานะคะ มีสาขาร่มเกล้าอยู่ระหว่างซอย 4ซอย 5 กับซอย 7 นะคะ แล้วก็สาขาสุวินทวงศ์นะคะ อยู่ระหว่างซอย 36 กับ 34 นะคะ สนใจนะคะที่อยากได้รถครอบครัวขนาดกระทัดรัดตัวนี้นะคะ รถ Majesty นะคะของเรานะคะ มีทั้งตัวแกรนและพรีเมียมแล้วก็มีเอาผาดด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0968808000 นะคะ หรือเข้าไปที่หน้าเพจนะคะ Best Car Auto นะคะ หรือ www.bestcarauto.com นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ปูขออนุญาตไปส่งรถคันนี้ให้กับลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.